Mazda สาม นะครับ ติดชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์นะครับ ใช้กับจักรยานได้รถบ้านได้รถพ่วงได้หมดนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง อย่างแรกนะครับ เป็นหัวบอลหัวบอลห้าสิบมิลหัวบอลมาตรฐาน อ่านะครับ ตัว ball mount นะครับ สามารถถอดเข้าถอดออกได้เวลาไม่ใช้งานจะไม่ยื่นออกนอกตัวรถจะเหลือแค่บริเวณตรงนี้นะครับ ชุดยึดเจสซีซ่อนอยู่ข้างใต้ตัวสเกิร์ตทั้งหมด ไม่มีคานโผล่ออกมานะครับ ชุดตามเกลียวด้านล่างกัน ball mount คอ ชุดสปริงกันคายนะครับกันหัวบอลหลุด โอเค เรียบร้อยนะครับสำหรับชุดลากเรือลากเจ็ตสกีลากบิ๊กไบค์ของ Mazda สาม โอเค ขอบคุณครับสำหรับการรับชม
หลัง